สวัสดีสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งแรกกับ คิงบอล ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์สกอร์กันในวันนี้นะครับ ก็ขอสรุปผลงานของเมื่อคืนกันก่อนนะฮะ เมื่อคืนนะครับคู่ที่ผมให้นะครับ ออสเตรียรัตเตนัวนะครับผมพบกับคัปเฟนเบิร์กนะครับ ครึ่งแรกก็ยิงกันเร็วเกินนะครับ ยิงกันไปหนึ่งลูกนะครับในนาทีที่สองครับตามกฎนะครับเมื่อมีสกอร์แล้วเราก็หยุดนะครับให้เราหยุดแล้วก็พักได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะคัดบอลแล้วก็ลองไปเล่นเองก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เราหยุดนั่นแหละนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับผม หากใครสนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่ม วี ไอ พี King Ball นะครับ ก็แอดไลน์มาเลยที่ แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอดแล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับฮามาบี้เปิดบ้านกับเยือนของมอบี้ เอ ไอ เอฟ เวลา สองทุ่มนี้ครับผม สถิติการพบกัน หก นัดหลังสุดของ สอง ทีมนี้นะครับ สถิติบอกว่าการันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะออกสกอร์สูงแรกไป หก เกม การันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป ห้า เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป ห้า เกมจาก หก นัดหลังสุดที่เคยพบกันนี่ฮะ สถิติเจ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้ว ฮัมมาบี้ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสูงแรกไป สิบ เกม การันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป เจ็ด เกมจาก สิบ นัดหลังสุดนี่ฮะ สถิติการเฝ้าบ้าน สิบ นัดหลังสุดของฮัมมาบี้นะครับ ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกสูงแรกไป สิบ เกม การันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป หก เกมจาก สิบ นัดหลังสุดที่เคยเฝ้าบ้านนี่ฮะ สถิติทีมเยือน สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้ว มอบี้ เอ ไอ เอฟ นะครับ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก เจ็ด เกม ออกสกอร์สูงแรกไป เจ็ด เกม การันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป แปด เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป สี่ เกมจาก สิบ นัดหลังสุดนี่ครับสถิติการออกไปเยือน เก้า นัดหลังสุดของ มอบี้ เอ ไอ เอฟ นะครับ ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรกถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกสูงแรกไป เก้า เกม การันตีการมีประตู สอง ประตูขึ้นไป แปด เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป หก เกมจาก เก้า นัดหลังสุดที่เคยออกไปเยือนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนัดแรกในฤดูกาลที่เพิ่งเปิดใหม่ของ สอง ทีมนี้กันบ้างนะครับ เพราะว่า สอง ทีมนี้นะครับเพิ่งแข่งในฤดูกาลใหม่ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ นัดล่าสุดของฮัมมาบี้นะครับก็เพิ่งไปแพ้นอกบ้านมาหมาดๆนะครับให้กับมัลโม เอฟ เอฟ สามต่อสอง นะครับผมโดยรวมแล้วฮัมมาบี้ก็ทำผลงานนอกบ้านได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนนัดล่าสุดของมอบี้ เอ ไอ เอฟ นะครับก็เพิ่งเสมอในบ้านมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับปัจจุบันนะครับราคาขยับลงเหลือสองลูกครึ่งควบสามจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะ ราคาแฮนดิแคปอยู่ที่หนึ่งลูกให้ทีมเหย้าชนะจ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ให้ทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันราคาแฮนดิแคปอยู่ที่หนึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับให้ทีมเหย้าชนะจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ ให้ทีมเยือนชนะจ่าย ศูนย์จุดแปดหก นะครับ ส่วนราคาพูเปิดมาให้ฮัมมาบี้ชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าศูนย์ พูเสมอจ่าย สี่จุดสามสาม และพูให้มอบี้ เอ ไอ เอฟ ชนะจ่าย หกจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะพูปัจจุบันนะครับให้ฮัมมาบี้ชนะจ่าย หนึ่งจุดห้าเจ็ด พูเสมอจ่าย สี่จุดศูนย์ศูนย์ และพูให้มอบี้ เอ ไอ เอฟ ชนะจ่าย ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับจากราคาพูที่มันเปิดมาประมาณนี้นะครับเจ้ามือนะครับลดความสำคัญฮัมมาบี้ไปนิดหน่อยนะครับแต่ราคาพูนี้นะครับมันไม่ใช่ราคาที่ฮัมมาบี้จะเอาชนะราคาแฮนดี้แคปไปได้นะครับผมมองว่าคืนนี้มอบี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อว่าคู่นี้นะครับจะเปิดเกมแลกกันและเราจะได้สกอร์ที่เราต้องการอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณไม่มีสถิติและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมดนะครับ วี ไอ พี วันนี้ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรกฮัมมาบี้ครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับวันนี้ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี King Ball รับทัศนะและทีเด็ดบอลสดก่อนใครในกลุ่ม วี ไอ พี King Ball ก็แอดไลน์มาเลยที่ แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอท เค ไอ เอ็น จี บี เอ แอล แอล แอดแล้วทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง King Ball ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ วี พี ทุกท่านในกลุ่มโชคดีนะครับสวัสดีครับผม